การ์ตูนเพนกวินให้เสียงภาษาไทยโดย Roblox Thailand ใส่ไม้ให้มันฟัง เดี๋ยวน้องไปปอกไอ้นี้ก่อนนะ ไปแล้วไปแล้ว ปิดแล้ว วางกระทะ น้องเอาข้าวโพดมาให้นะ เอาปัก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  เอามา เอา อุ๊อุ๊อุ๊ เริ่มแตกแล้วน้องเริ่มแตกแล้ว ฝาปิดเลยฮ่าฮ่า ได้กินแล้วได้กินแล้ว เฮ้ยมีอะไรข้างบนนั้น ไอ้กินหมดทำไม ใส่ไม้ก่อนดีกว่า ทำเก่งมากเนาะ ใส่ โอ้ข้าวโพดเยอะนี่ปอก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  หลังจากนั้นไม่นาน ปอกเรียบร้อยแล้ว ที่ ได้แล้ว ใส่กระทะ โอ้โห จะรู้แล้วน้องดีก่อนว้าว โอ้ ข้าวโพดเยอะขนาดนี้ ตักตักตัก ตัก รถเข็นมาแล้ว เดี๋ยว วางโอเค ตัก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  กินไปแล้วนะน้อง นะ อ่ะมีอะไรเนาะ ผมเอา ป๊อปคอร์นมาฝากครับกินให้หมดนะครับ เอาไม่เป็นไร นะว่ามันอร่อยมาก เอาบ๊ายบาย เดินทางโชคดีนะ ขอเข้าไปได้ไหม ได้ได้ โอ้น้องเฮ้ยดูดิ น่ารักจัง กินกันให้อร่อยอร่อยเลยนะ ไปละ คุณครู ว่าไงลูก ผมมีของมาฝากครับ อ๋อ ป๊อปคอร์นเหรอ